ถ้าผมเริ่มทำช่องใหม่อีกครั้งเนี่ย ผมจะไม่ทำห้าข้อนี้แน่ๆนะ เรื่องแรกครับ ผมจะไม่พูดแต่เรื่องที่ผมอยากจะเล่า แต่ผมจะพูดเรื่องที่คนฟังอยากจะฟัง คนที่ทำคอนเทนต์สายความรู้เนี่ยติดกับดักข้อนี้เยอะมากๆเลยนะ เวลาเรารู้เรื่องอะไรเราก็อยากจะเล่าถูกไหมครับ คิดว่าเรื่องที่เราอยากเล่าเป็นสิ่งที่คนอยากฟัง แต่จริงๆไม่ใช่นะ เราควรจะเข้าใจก่อนว่าลูกค้าเราเป็นใคร และเขาอยากได้ความรู้เรื่องอะไรบ้าง ข้อสองครับ ผมจะไม่เน้นปริมาณคลิปที่จะลงแล้วครับ แต่ผมจะเน้นไปที่คุณภาพ จะไม่โฟกัสแล้วว่าวันหนึ่งต้องลงคลิปหรือสองคลิป แต่ว่าทุกคลิปที่ลงอะครับ มันต้องสร้างคุณค่ามี value กับคนฟังจริงๆ เรื่องที่สามเนี่ยผมจะเลิกโฟกัสที่ยอดวิวแล้วครับ แต่ผมจะไปโฟกัสที่รูปแบบการสร้างรายได้ของช่องต่างหาก เดี๋ยวนี้เราเห็นหลายช่องที่มีวิวเยอะๆใช่ไหมครับ อาจจะทำอะไรแปลกๆ ได้วิวเยอะๆ แต่พอลองไปดูหลังบ้านจริงๆอ่ะ ช่องพวกนั้นอาจจะไม่สามารถสร้างรายได้ก็ได้นะ ข้อต่อมาครับ ผมจะไม่ทำคอนเทนต์ให้ทุกคนดู <laughs> งงไหมแต่ผมจะทำคอนเทนต์ให้คนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของผมดูเท่านั้น และข้อห้าข้อสุดท้ายครับผมจะพยายามเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุด จะไม่พยายามเป็นคนอื่นนะครับ ดังนั้นทั้งห้าข้อนี้นะครับ ใครที่กำลังเริ่มต้นสร้างช่องใหม่ กำลังเริ่มสร้างตัวตนเนี่ย ผมคิดว่าต้องเป็นประโยชน์ อยากให้ลองเอาไปปรับใช้นะครับ เป็นสิ่งที่ผมตกผลึกมาแล้วกัน จากการทำคอนเทนต์มาตลอด หก ปีของผมนะฮะ และถ้าเกิดว่าอยากฟังไอเดียการสร้างตัวตนให้คนจดจำได้ สไตล์นักวางแผนการเงินนะครับผมมีคอนเทนต์อีกเยอะเลยนะ อยู่หน้าช่อง สามารถปัดขวาเข้าไปดูคลิปเพิ่มเติมหน้าช่องได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ